ครับ คันนี้ก็จะเป็น เจ แอล นะครับ เจ แอล ร้อย J เจ เอ็กซ์ ร้อยสิบ อ๋อ โอเค ตัวนี้เป็น เจ เอ็กซ์ ร้อยสิบ นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยห้า ซีซี นะครับ นะครับ ก็ตอนนี้ผมแยกอะไหล่ไปแล้ว ถังผมปิดแล้วนะครับ แล้วก็กันลมปิดแล้วก็เหลือที่เหลือนะครับ มีกระเป๋ายังยังอยู่นะครับ ถอดเก็บไว้ เดี๋ยวจะเอาไปให้ช่างแยกอะไหล่ เตรียมจะส่งพรุ่งนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็โดยรวมเครื่องกดลงนะครับ เครื่องถือว่ายังโอเคนะ มีมีเชื่อมด้านนี้นะครับ มีสเตอร์ยังดีนะครับ โครงมีมีผุด้านหน้านิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เท่าไหร่ ครับตัวนี้หายากนะครับ เจ แอล เจ เอ็กซ์ เจ เอ็กซ์ คันสตาร์ทไม่ไม่เชื่อมนะครับ ก็แรงอัดอย่างดีนะครับเนี่ย ผมว่านะถ้าถ้าไฟมาจะติดเลยอะ ถือว่าแรงอัดอย่างดี ตรงนี้มันรูดนะครับ เนี่ย มันไม่ได้ขันไว้ ใดสนใจอยากได้อะไรที่ไหนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ